ที่เคารพทุกทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงภัทรวดีป่าวังภูจาโก อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนโคกโพโคกกลาง วันนี้หนูจะมาร้องเพลงสาวเพชรบุรี คุณครูผู้ฝึกสอนคุณครูนพรดาหารับฟัง ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
เออลืมกด โอ้โห ยังนี่ดิ
หนุ่ม กระโทงทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงแคนที่ครวญชวนใจวัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีกลาย ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกลแค่นี้
โอ้ เจ้าของคนนั่งอยู่นี่
แล้วยายไม่ มา หาเลยนี่ เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น วันนี้หนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักไว้มุ่งไม่วางเว้น ถึงมีสร้อยทองสองร้อยเส้น ก็ไม่เห็นหวังเรียมเคียงคอ แล้วใครหรือใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจข่ม สุดระทมแส
เวลา
นท
เพลงลองขึ้นแห้งๆเลย
รมาน
เวลาลองขึ้นขึ้นลองเพลงนี่ขึ้นแห้งๆ เอาติไปมาที่ก็ได้
ปี
เรื่องบอกว่าไม่ได้ขึ้นลองขึ้นแห้งๆที่ลองขึ้น
ปีปีปี
สั่งเคียง
โอ้
แสดงว่าขวาเอียง
ยอดเขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้ง ส่วนเสียดฟ้า ขอ บุญลูกพี่ เพียงต้นยางวาสนาจึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาลฝากเพลงเศร้าลอยผ่าน จากใจ น้อง ขอ ถามสักคำ ยังขุนคอง ทุ่งกระโจมทอง ไง มีสอง ใจ ขอบคุณค่ะ